ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับคนเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตในการเลี้ยงหมูที่ ใช้ต้นทุนต่ำนะครับด้วยการ ให้กินเป็นเวลาเวลาแล้วก็มาอัปเดตให้ฟังกันว่างบประมาณเท่านี้หมูตัวเท่าไหร่ ดูด้วยสายตานะครับระยะเวลาการทดลองมานี่ก็เป็นเดือนที่3แล้วครับ สำหรับชุดแรกก็ จำหน่ายไปแล้ว ก็หมดอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับก็ได้น้ำหนักมา 107 กิโลกรัม สำหรับชุดนี้เป็นชุดที่2ที่ผมเริ่ม ทำมาตอนนี้ก็อายุได้3 เดือนแล้วครับหลังจากหย่านม ถ้ากาดูด้วยประมาณสายตาก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าใดนักนะฮะกับการที่เรากินแบบขุนเต็มที่ นี่ก็ตกตัวละประมาณ 2,000 2,900 นะครับ ก็จะกินอยู่ประมาณนั้น ซึ่งถ้าจริงๆถ้าเราให้แบบบุฟเฟ่ให้แบบ ตอนสมัยที่ ช่วงที่ราคาหมูยังดีอยู่นั้นตอนนี้เราก็ปาเข้าไป 3,000 กว่า 4,000 แล้วล่ะครับเนี่ย พอ3 เดือน 4 เดือนแล้วก็ต้องจับขายก็จะหมดงบประมาณไปประมาณตัวละ 5,000 นะครับไม่เกี่ยวกับค่าลูกหมูนะครับค่าอยู่ค่ายา นี่ก็คือค่าอาหารล้วนๆแต่ตอนนี้สถานการณ์เช่นว่านี้ เราก็จำเป็นที่จะต้อง ลดค่าใช้จ่ายนี่แหละครับ ก็หันมาใช้ อาหารเปลี่ยนยี่ห้ออาหาร แล้วก็มาจำกัดเอา เพราะว่าอาหารแต่ละยี่ห้อนั้นก็ราคาจะไม่เท่ากันนะครับแต่ส่วนมากก็จะได้มาตรฐานเท่าๆกัน โปรตีนก็พอๆกันนะครับ แต่มันมีปัญหาอยู่ว่าถ้าการที่เราจะเปลี่ยนสูตรอาหารใหม่ๆนั้นจะทำให้หมูเรา อาจจะ บริโภคอาหารได้น้อยลงนะครับช่วงแรกๆก็ต้องมาดูแลใส่ใจกัน สำหรับหมูชุดนี้ก็ ช่วงที่เปลี่ยนถ่ายอาหาร โชคดีหน่อย ไม่มีการ เบื่ออาหารนะครับก็กินได้ตามปกติ เพราะว่าก่อนที่จะเปลี่ยนอาหารผมก็จะเอาสั่งมาก่อนมันคือมาสำรอง นะครับแล้วก็มาผสม สอบต่อสอบก่อนที่จะหมดนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นมาเขาก็กินมาดีตลอดบริโภคมาดีตลอด ใหม่ๆก็จะมีการทะเลาะกันครับเราการที่เราให้กินไม่อิ่ม นะครับ นอกจากการวิธี ที่จะจำกัดอาหารแล้วเราก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้อาหารที่มีโปรตีนต่ำลง ราคาก็จะลดลง ถึงแม้ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็คือต้นทุน นี่ก็อยากให้ท่านผู้ฟังผู้ชมที่เข้ามารับฟังรับชมได้ไปพินิจพิจารณานะครับ ว่ามันจริงไหม ถ้าเราจะไปคิดว่า มันไม่คุ้มหรอกกลัวหมูไม่โต อย่าลืมนะครับว่าหมูเนี่ยถ้าอายุมันได้น้ำหนักเนื้อมันก็จะแน่นนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเคยชำแหละนะครับ หมูถ้าอายุแค่4 เดือนหลังจากหย่านมเนี่ย ตัวโตก็จริงครับน้ำหนักจะเบาเนื้อพอมาเป็นกองเนี่ย ชั่งน้ำหนักกิโลนึงเนี่ย น่าใจหายนะ วูบไปเลยนะนี่ก็คือ อีกข้อหนึ่งที่เราควรที่จะคำนึงถึง การเลี้ยงหมูไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงแค่4 เดือนเสมอไปอันนั้นมันก็หมายถึงว่าเราขุนให้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้มันทันเวลาในช่วงนั้นแต่ถ้าช่วงนี้ราคาตกต่ำอย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะยืดเวลา ในการขุนไปแล้วก็ค่อยๆให้มันกินไปมันก็โตเองครับ หมูยิ่งได้อายุน้ำหนักก็ยิ่งได้ นี่แหละครับก็คือ วันนี้ที่อยากจะมาพูดคุยที่อยากจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับทราบไปด้วยๆกันนะครับ สำหรับการเลี้ยงหมู ก็ลองดูครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านแล้วล่ะว่าท่านจะคิดยังไงแต่ความเป็นจริงคือผมได้ทดลองแล้ว ถ้าท่านสังเกตดูเนี่ยก็จะ 70-80 แล้วนะครับ80 กิโลเนี่ยไม่ต่ำแล้วล่ะรุ่นนี้นะครับ วัดด้วยสายตา แต่ถ้าเป็นการขุนแบบเต็มที่มันก็จะโตกว่านี้หน่อยนะครับ ถ้า4 เดือน 3 เดือนอย่างนี้ก็จะตัวโตกว่านี้หน่อยแต่ดูแล้วก็มันก็ไม่ผอมนะครับก็ปกติของมัน รู้สึกว่าไขมันจะน้อยด้วยนะครับ ถ้าไขมันน้อยเนื้อแน่นมันก็หนักได้นะครับนี่ก็คือ วิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะนำมาฝาก เพราะช่วงนี้ราคาหมูไม่เป็นราคา คนเลี้ยงหมูก็เริ่มท้อกันแล้ว ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกัน สำหรับผมผมก็ท้อเหมือนกันฮะไม่ใช่ว่าไม่ท้อแต่ผมก็ยังไม่หยุด ถ้าเราหยุดก็คือขาดทุนไปเลย นะครับ นอกจากจะไม่หยุดแล้วก็มาหาวิธี ที่จะลดต้นทุน ก็ดังที่ได้นำมาเสนอนี่แหละครับ ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยมันเป็น เหตุผลส่วนตัวมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว แต่ก็มาเล่าสู่กันฟัง ในฐานะคนเลี้ยงหมู ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมาย ก็มาพูดมาคุยกันเพื่อกันลืมกันนะครับ ก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชม หวังว่าคงจะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับสำหรับคนเลี้ยงหมู เดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะต้องไปจับหมูอีก ต้องเป็นนายกอีกวันหนึ่ง เพราะว่าลูกค้าโทรมาแล้วว่าจะมาเอา8 ตัว นะครับก็เป็นหมูลดต้นทุนเหมือนกันนั่นแหละครับแต่เป็นเล้าบน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับลากันไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ